With football we promote
Respect for our teammates.
Respect for our
ไปมา ดึงเข้าขวาแต่ว่าโดนขวางไม่ได้โดยขวางทิ้งไปมุมธงครับโคซิสแล้วตวัดเข้าในมาครับฮัสซันโอดอยโดนเตะทิ้งเอาละครับมาคอสลอนโซไล่เบียดมาแล้วเปิดเรียดเข้าในมาโดนสกิดทิ้งจากเตะมุมเสียวางมาแล้วเสาไกลแวนเนอร์โอต้องเซฟครับอาเซนโคตีเข้าหาผ่านอัลเบิร์ตโมเรโนแล้ววางโอ้โหแต่บอลลึกครับ เจอราร์ดโมเรโนช้าครับ กองเตะยิงสวนซะเลยไม่เข้า วางไปโอ้โหด้านไกลไม่มีใครซีเย็กปั่นจี้หาเสาแรกโขกสกัดไว้ได้ครับโดยเจอราร์ดโมเรโน ผู้ตัดสินปล่อยเล่นต่อเปิดขึ้นมาครับซีเย็กเข้าซองของอาเซนโคเนอร์ครับมุดเข้ากรอบเขตโทษไปแล้วแวนเนอร์กระชากไปถึงสุดเส้นนะแต่ว่า ปั่นโค้งเข้ามาโขกสกัดครับโดยฟอย พุ่งเข้าไปเสาไกลชาโลบ้าจับแล้วโดนแย่ครับยังเข้ามาประคองครับซีเย็กโดนบีบ2จะกระชากไปเองฮาแวต ฉีกออกมาแล้วตวัดเลียดเข้าไปได้กดแล้วครับ 1-0 แล้วครับ ดึงเปาตอเรสมาด้วยครับแล้วอัลฟองโซเปดราซ่าครับไปหลังแนวรับครับ ตัดหลังคนฟอยแล้วฮาแวตฉีกมาเอา ซีเย็กตวัดได้ก่อนโอ้โหบอลกระดอนพื้น เติมเข้ามาครับแล้ว ตามประกบจังหวะหนึ่งด้วยครับจังหวะยิงก็เด้งข้ามมือของในกรอบเป็นโทษครับปีโน่เปิดมา ฟ้องจอแฮนด์บอลไม่ได้มาบูไลเดียได้ตัวตามน้ำติดเมนดี้ตัวซ้ำมาเป็นกองเต้สูงนะครับคนฟอยแบ็คขวาครับแล้วบูไลเดียครับวิ่งทำทางครับได้แล้วซีเอ็กได้ไหลเลือดไปอลอนโซตามน้ำโอ้โหอาเซนโคครับ ตวัดตามน้ำที่เสาแรกครับ หงุดหงิดเลยครับเอเมรี่ ซีเอ็กขยับก่อนแล้วก็วางปั่นโค้งไปเสาไกลได้ชาร์จโอ้โห มาถึงบอลพอดีแต่กดไม่ลงนะครับเข้ามาในกรอบเขตโทษเลยครับอลอนโซเอาเตสกัดโดนไม่ดีเท่าไหร่ครับต้อง ซีเย็กเจ็บหัวไหล่อยู่ ไม่ได้ล้มด้วยนะครับ ฟอยกระโดดแล้วดูผู้ตัดสินจะทดไปอีกกี่นาทีแต่เยเรมี่ออกมาตรงนี้โอ้โหแล้วโดน เป็นใบเหลืองนะครับ ด้วยนะครับเนี่ยครับถึงบอลก่อนก็จริงครับแต่ว่า เลยโดนใบเหลืองไปด้วยครับ วางมาแล้วครับบอลโด่งเสาไกลได้หวดลูกนี้ชนคานแล้วเด้งลงมาตามเส้นเลยครับเนี่ย ได้กดลูกนี้ เห็นครับว่าไม่ได้ประตูนะครับ ว่า จบครึ่งแรกครับยังเป็นฝ่ายนำบียาร์เรอัลนะครับ1-0ครับเสีย มีตัวสอดเข้าไปแล้วครับฮาแวร์ตซ์เลี้ยงจี้มาหน้ากรอบแล้วยิงเองเลยตรงนี้โอ้โหบียาร์เรอัลถอยครับ ไม่มีใครเข้าครับฮาแวร์ตซ์เลยยิงครับลอดขายังได้อยู่ครับโมเรโนไปถึงสุดเส้นแต่ชาโลบาตามมาแก้ตัวครับช้านิดเดียวมาโตโมเรโนโดน เทรเวอร์ชาไหลต่อมาเจอราร์ดโมเรโนหลุดเดียวล่อเป้าครับแล้วชนเสาโมเรโนเอียงเลยครับแปเสาไกลโอ้โหเป็น super save ของเมนดี้ รูดิเกอร์ก้มหน้าแล้วลองกดเองเลยครับ ตัดมาอีกทีเปราซ่า ได้ถึงสุดเส้นครับแล้วไหลเรียดมาแต่ไม่โอ้ไปเล่นยากเองครับเทรเวอร์ชาโลบา ราดปานมาบูไลเดียไม่ถึงครับโอ้โหชาโลบาตุมิยานนักเตะเอกวาดอร์ครับโอ้โหแต่เอาอยู่เลยครับ สไลด์ครับแล้วปั่นมาเดียโอ้โหโดนชาโลบาปั่นไว้แล้วเตะทิ้งโดย โอ้แต่ไปปล่อยให้เจอราร์ดโมเรโนมีเวลาได้เลือกวางนะครับออกตัวมาแล้วข้างในรออยู่แต่เจอราร์ดโมเรโน แล้วแต่งหนึ่งจังหวะได้กดครับโอ้โหมุมแคบหรือว่าติดเมนดี้ครับ โอ้โหจากขวามาซ้ายครับถ่ายบอลมาแล้วมีช่องนะครับกลับมีช่องแล้วเจอราร์ดล็อกแล้วไม่ผ่านชาโลบามาลูกนี้เอาแล้วครับอลอนโซตามน้ำเลยมาแต่ยากไปหน่อยครับนี่กะเจอราร์ดไหลเข้ามาอีกทีนึงเดียดีดมาโมเรโนตามน้ำ 1-1 เปิดขึ้นหน้า โดนดักได้ดีดคืนมาได้แบบ ไม่ต้องแต่งบอลเลย ฝากเดียแล้วตามเข้ามาครับโอ้โหบูไลเดียการประสานงานครับของบูไลเดียครับที่ โซ่ครับตีเสมอให้กับบียาร์เรอัลได้ครับ รวมถึงแฟนบอลด้วยครับ นี่เสียหลักล้มไปเลยนะครับก่อนที่เจอราร์ดโมเรโนจะตามมายิงด้วยขวาครับแหวกเข้าในไปแล้วตวัดติดบล็อกยังอยู่ที่ฮาแวร์ตซ์จะหักอีกทีจ่ายไปฉลับครับ แต่สกิดต่อมาได้โดยเมาส์อ้าวแล้วมีเกี่ยวกันโวซิช เปิดโด่งมาหม่งเข้าไปลูกนี้อลอนโซชิงเข้าในจอยโยเอาแล้วพลิกมาลูกนี้ปูริซิสโอ้โหหมุนยิงแล้วปัดออกไปได้ครับตรงนี้นี่ก็ดันกันขึ้นมาพร้อมเพรียงครับคู่เซนเตอร์ของเบียร์มาขึงครับเข้าสู่ช่วงทดเวลาแล้วโยนมาลูกนี้อัสปิลิเกต้าควิดออกมาก่อนเป็นของเบียร์เรอัลวางเข้ามาอีกครับที่เสาไกลแต่บอลโด่งนี่ก็ออกปูริซิกยังวนอยู่หาช่องจะยิงอ้าวไปติดกันเองครับโอ้โห พยายามเลี้ยงตีวงมาแต่ว่าแนวรับเบียร์เรอัลนี่มาแล้วครับอลอนโซอ้อมแนวรับมาแล้วมาโกสอลอนโซยิงเองเลยครับโอ้โห วางมาให้แล้ว บังได้ด้วย เอสตูปิญญานครับได้ครอสเข้ามาแต่ว่าสิกดีดมาเอาแล้วครับ ได้เปิดแล้วครับอัสปิลิเกต้าติดวันนี้อลอนโซ เลือกมาเสาไกลก็รับไม่ยากโนยิงประตูได้ด้วยเอสตูปิญานครับครอส บอลโด่ง แล้วฮาแวสจับได้แต่โอ้ไม่ทันยิงมีตัวเติมมาจิ้มไม่เข้า เมาส์ตวัดมาเนี่ย ฮาแวสครับยิงตีกวยต้าเบิ้ล บอลโด่งย้อยๆครับอาเซนโคก็ไม่มีบันทึกคืนลูกนี้จะให้เมาส์ยังไม่ถึงแต่ได้กดครับแล้วอาเซนโคปัดได้ฟังแล้ว ตวัดตามน้ำทันทีแต่ว่ายืนตำแหน่งดีมากนะปัดกระชอกมาแถว2โอ้โหซัดทางนี้โดนบังอยู่นั่นนะครับเมลสันเมาส์ มากอสลอนโซเข้าขวาแล้วปั่นไม่ล้ำนะครับตวัดฉลับบอลย้อยมาลูกนี้แล้วอ้าว ไปแบบนี้ครับโคต้าแต่ว่าโดนฟรีคิกก่อนแล้วได้โขกลูกนี้เอาแมนดี้ต้องปัดโอ้โหก่อนจริงๆนะครับลูกนี้ก่อนได้มง ซีย้อนมาลูกนี้พูลิซิกกระชากมาแล้วโดนสอยครับ อาริซาบาลากาแทนเมนดี้ ทูเคิลก็ อาจจะเตรียมมาแบบนี้อยู่แล้วนะครับมีวงมาโยนครับบอลโด่งมาแล้วโถมมงมาพูลิซิกฟาว เซร์คิโอเซนโคครับ ฮาแวร์ต ซัดติดเซฟครับโอ้โห ด้านหลังประตูนี่แฟนๆของบียาร์เรอัลด้วยครับโอ้นี่ฝันร้ายมาครับ เยราด ชนเสาเข้า เกป้าไปคนละทางครับอัสปิลิเกต้าครับของเชลซี ซัดเพื่อตีเสมอก่อนทำได้ครับ แปได้มุมครับ มันดี้โดนเซฟครับกันครับไอซัมมันดี้ มานักเตะสเปนของทั้งนี่เป็นคนที่3แล้วโอ้โหลื่นล้มแต่เราได้บ้างครับมีหวาดเสียวเล็กน้อยตอนวางเท้าแต่ก็ เอสตูปิยาน แปลูกนี้ก็ 2-2 ก่อน เมาส์ดวลกับอาเซนโค ทำได้ นิ่งนะครับเมาส์ จุดวงกลม12หลามอยโกเมส โอ้โหแฟนบียาร์เรอัล จอจินโญ่ครับ ใน คราวนี้จอจินโญ่ ต้องยิงเพื่อยื้อไปถึง ราบ้าเข้าครับโอ้โหยังไม่ยอมง่ายๆครับบียาร์เรอัล ยูโรปาลีกนี่เป็นรูยี่ครับผู้รักษาประตูบียาร์เรอัลบูลิซิก อดีตนักเตะสเปอร์ พอยต์ เรียบร้อยเหมือนกันดันได้เยี่ยมเลยครับตั้งแต่บียาร์เรอัล วิ่งมายิงลูกนี้ขึ้นนะ นึกว่าจะ ราอู เอาบีโอโดนเซฟครับเชลซีโร่เซฟจุดโทษครับ หากนี้ของเชลซีนะครับในการเปลี่ยน อาริซาบาลาก้าลงมาของ ชาติอังกฤษด้วยครับในรายการนี้ครับ สมัยที่2ของพวกเขาครับ แชมเปี้ยนส์ลีกนะครับได้ครองถ้วยซุปเปอร์คัพ